แก้วครับ
ค่ะเชฟ
แก้วยังไม่ทำขานกพิราบกงฟรีเลย มันจะไม่ทันนะครับ
ได้ไปแล้วค่ะหนึ่งค่ะ
งั้นเร่งเลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ดูแก้วยังน่าเป็นห่วงที่สุดเพราะว่าดูเหมือนกับเริ่มช้ากว่าเพื่อนทุกคนมากเพราะว่าแก้วยังแบบเตรียมกับสลับกลับไปดูสูตรอาหารอยู่
พริกไก่หอมแดงกระเทียม
แก้วครับ
ค่ะ
แก้วทำตามขั้นตอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
การเซียนนกพิราบได้ทำตามสูตรใช่ไหมครับ
สติเรามันเริ่มไม่อยู่ก็เหมือนแบบกังวลภาวะพะวงกับอก นกพิราบ
เอาแล้วลวนแล้วแก้วลวนแล้ว
เชฟแก้วพลาดอย่างหนัก ถ้าเอาออกมาจากกระดูกแล้วอะโดนความร้อนแป๊บเดียวสุกเลย มันต้องเข้าทั้งตัวเพื่อรักษาอุณหภูมิไม่ให้ความร้อนมันเข้าไปโดนอกด้านใน
Haley Konya, H group.